งานนำเสนอเรื่องการสะท้อนของแสง ผู้นำเสนอเด็กหญิงอรกานต์ จันทคุณชั้นม สามทับสามเลขที่ ยี่สิบห้า ส่งครูธนัชชัย หิรัญพัฒนวิน การสะท้อนของแสง reflection of light คือปรากฏการณ์ที่แสงตกกระทบพื้นผิวของวัตถุทิพแสงแล้วเปลี่ยนทิศทางเคลื่อนที่ย้อนกลับเข้าสู่ตัวกลางเดิมแบ่งเป็นสองแบบหลักคือการสะท้อนแบบเรียบ จากพื้นผิวเรียบทำให้เกิดภาพชัดเจน และการสะท้อนแบบกระจาย diffuse reflection จากพื้นผิวขรุขระทำให้แสงกระจายไปหลายทิศทางโดยมีกฎการสะท้อนคือมุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนเสมอ และรังสีตกกระทบเส้นปกติ เส้นตั้งฉาก และรังสีสะท้อนจะอยู่ในระนาบเดียวกัน ประพจน์การสะท้อนของแสงการสะท้อนแบบกระจาย diffuse reflection เกิดขึ้นเมื่อแสงตกกระทบพื้นผิวที่ขรุขระหรือไม่เรียบเช่นถนนกระดาษขาวหรือผนังฉาบปูนแสงจะสะท้อนออกไปในหลายทิศทางไม่เป็นระเบียบทำให้เรามองเห็นวัตถุนั้นๆ ไม่ชัดเจนเท่ากับพื้นผิวเรียบ ประเภทของการสะท้อนของแสงการสะท้อนแบบเรียบ specular reflection เกิดขึ้นเมื่อแสงตกกระทบพื้นผิวที่เรียบ และมันวาวเช่นกระจกเงาน้ำนิ่งหรือโลหะขัดเงาแสงจะสะท้อนกลับในทิศทางเดียวกับที่ตกกระทบทำให้เกิดภาพสะท้อนที่ชัดเจนและเป็นระเบียบ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังค่ะ